สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance แปลพิญญาค่ะ ก่อนอื่นเลยก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ถวายลมหายใจร่วมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ ร่วมกันแผ่ความรักความเมตตา แผ่ไปทั่วราสากลนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณนะคะ เป็นเรียกว่าแผ่เมตตาอัปปมัญญาพรหมวิหารค่ะ ก็ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ นั่งให้สบายๆค่ะ หายใจสบายๆนะ หายใจเข้าก็โล่งโปร่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายค่ะ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าอาจจะหายใจ เข้าลึกๆสัก3คู่ก่อนนะคะ หายใจออกก็เบาสบายแล้วก็รู้สบายๆค่ะ สาธุสาธุนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่ว่าการสนับสนุนใดๆนะคะ สวัสดีค่ะ มีเพื่อนเข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีคุณณัฐฐา สวัสดีคุณมาริวาน สวัสดีคุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ คุณศิริลักษณ์สวัสดีคุณภูวิทย์ สวัสดีคุณเจี๊ยบกู๊ดไวส์ค่ะ สวัสดีคุณสุยาดาค่ะ คุณเคนตักกี้ สวัสดีนะคะ คุณโมนิก้าเฮาส์ คุณสแมง คุณสายใจ คุณแขก คุณบามา คุณแคนดี้แมน แคนนาแมน คุณเอ็มเอ็มโมบาย สวัสดีคุณอนัญญา คุณยาติกา คุณสมหวัง คุณอภิชาติ สวัสดีนะคะ คุณปรีชา คุณยาติกา คุณทากี้ คุณเดช สวัสดีนะคะ คุณหันษา คุณจิราภา คุณแคทแอนด์ด็อก สวัสดีค่ะ คุณอาเฟรนเซนนี่ คุณนัทด้วยนะคะ คุณกันท่องเที่ยว สวัสดีทุกท่านทั้งที่เอ่ยนามและมิได้เอ่ยนาม ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆทุกท่าน ในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อด้วยนะคะ ก็วันนี้เป็น Rose Oracle Deck นะคะ ก็ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่าน The Rose Oracle เพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ อยู่ที่ไหนกันบ้าง ก็ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำสิ่งใดนะคะ ก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เอาล่ะค่ะ เพื่อนๆอธิษฐานขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ไปด้วยกันนะคะ เลือกเลยไหมคะ ขออนุญาตครุครูบาอาจารย์เพื่อนๆ Come to me to create mother สำรับนี้สวยมาก ด้วยขอประทานอภัยค่ะจะหาเชย The Child Within ชอบมาบอกว่าให้แบบ แสดงความเป็นเด็กๆภายในหรือกลับไปมีความรู้สึกสนุกสนานแบบเด็กๆ อันนี้ก็ครุครูบาอาจารย์ก็บอกผ่านแม่ชีมาเหมือนกันค่ะนะ The Grandmother ด้วยเหรอ พลังงานเป็นแรนดอมนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดค่ะ แล้วก็ เรียกว่าเป็น ว้ายสวย คือ เป็น timeless ด้วยนะคะ รายการเวลาถ้า เพื่อนๆได้พบเห็นได้เจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็ให้ทราบไว้ว่าเป็นพลังงานที่ เราได้ อธิษฐานร่วมกันแล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยนะคะ เป็นพลังงานของไพ่ สำหรับ The Rose Oracle เพราะฉะนั้นพลังงานจะอบอุ่นนะคะ ในการที่ เพื่อนๆหลายๆท่านนะ นี่มีคำว่า abundant ด้วย โอ้ย attracting like a rose receive abundant desires ว้ายเพื่อนๆ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆที่เข้ามา ดีใจเป็นอย่างสูง ก็ มันเป็น ไพ่เป็นพลังที่เชื่อมโยงความรักความอ่อนโยนนะคะเพื่อนๆ พลังของโรสสีชมพูอ่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นการตื่นรู้จาก ครูบาอาจารย์บอกว่าจากรากเหง้าของจิตวิญญาณนะ ซึ่งสะท้อนปัญญาทางธรรมได้อย่างลึกซึ้งเช่นกันค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าปัญญาทางโลกเหรอก็กลมกลืนกันค่ะกับความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ของตัวเอง ที่ผ่านๆมานะคะ คือเป็นพลังงานของเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ เพราะว่าเป็นเศรษฐีที่หัวใจของเพื่อนๆนะคะเบ่งบานไปด้วยแบบ ความรักความเมตตาความปรารถนาดีมั่งคั่งไปด้วยความเข้าใจตนเองอะเข้าใจผู้อื่น ไม่ได้เข้าใจธรรมดานะคะเพื่อนๆเรียกว่าเข้าใจแบบลึกซึ้งอะค่ะนะเข้าใจแบบลึกซึ้งมากนะ เป็นพลังงานที่ จะได้รับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ มันดึงดูดเข้ามาเป็นพลังงานแห่งการดึงดูดอะค่ะ คือ ถ้าจะสื่อ ถึงปัญญา ที่ทางโลกที่เข้าใจก็คือปัญญาของคุณค่าของความร่วมมือนะคะ การร่วมมือกัน การเห็นความสัมพันธ์ต่างๆเป็นเส้นทางของการเรียนรู้นี่แหละค่ะนะคะ เพราะว่าเศรษฐีที่แท้จริงคือผู้ที่เชื่อมโยงหัวใจได้อย่างมีสติ เพราะฉะนั้นการที่เพื่อนๆนะคะเปิดรับแรงดึงดูดที่สื่อถึงปัญญาทางโลกเข้าใจพลังแห่งความรักความเมตตาความปรารถนาเป็นปัญญาทางธรรมที่รู้จักการยอมรับสิ่งดีงาม เพื่อนๆไม่ยึดติดอะไรนั่นคือเศรษฐีที่แท้จริงนะคะเพื่อนๆนะมีเปิดใจรับความอุดมสมบูรณ์อย่างมีสตินะเป็นอย่างนั้นเป็นเช่นนั้นเลยนะแล้วก็ในความที่ มีไพ่ The Great Mother Surrender to the Mystery Fall into her arms มันสื่อถึงปัญญาทางธรรมค่ะที่ยอมจำนนต่อความลี้ลับของอนันตจักรวาลนะ เพราะว่าปฏิบัติด้วยตนเองไง พอปฏิบัติแล้วรู้แจ้งเห็นความตามความเป็นจริงเนาะ รู้ซื่อๆรู้เห็นตามความเป็นจริง รู้ได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นก็เห็นถึงความลี้ลับความมหัศจรรย์ของอนันตจักรวาลที่มีต่อเพื่อนๆ ที่เชื่อมโยงจิตเชื่อมโยง Higher Self ของเพื่อนๆ ปัญญาทางโลกก็รู้จักพักพิง รู้จักมีความรักอย่างไร้เงื่อนไข เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆคือเศรษฐีผู้ที่ ไว้วางใจในความรักความเมตตาก็จะมีพลังแห่งความเป็นแม่ผู้ยิ่งใหญ่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของหญิงหรือชายนะ เราเกิดมาหลายหลายภพหลายกัปหลายกัลป์นะคะ แสนกัปเลยนะ ถึงจะมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นพลังงานของเพื่อนมีหมดค่ะ ทั้งหญิงทั้งชายนะ ทั้ง masculine ทั้ง feminine ค่ะ เรียกว่า the child within เป็น inner mother innocent เนาะ gentleness tenderness คือเป็นความอ่อนโยนภายในอ่ะ ก็สื่อถึงปัญญาเช่นกันนะคะเพื่อนๆปัญญาทางธรรมที่เชื่อมโยงกับความแบบ ไร้เดียงสาแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ถ้าปัญญาทางโลกเพื่อนแบบเยียวยาตนเองผ่านความรักความเมตตาได้อยู่แล้ว โอบกอดความรักความเป็นเด็กในใจตัวเองให้เยอะๆนะคะ ให้มากๆ หันมารักตัวเองค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าวันนี้ มันมีปัญญาทางธรรมเนี่ยมี Grandmother โผล่มาด้วยเนาะ มันเชื่อมโยง Higher Self เพื่อนๆ เชื่อมโยงกับปัญญาของบรรพบุรุษอะค่ะ เชื่อมโยงกับบรรพบุรุษ คือ ถ้าปัญญาทางโลกมันก็เป็นเรื่องของมิติเวลาเนาะเป็นความเชื่อมโยงกันที่เพื่อนๆใช้ลมหายใจอะเชื่อมโยง body นี้กายนี้กายหยาบนี้กับกายละเอียดอะค่ะนะกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้แหละนะก็ไปเชื่อมกับ จิตวิญญาณยันอย่างรู้เนี่ยค่ะนะเพราะว่าเพื่อนๆไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเองหรอกค่ะนะไว้วางใจในเส้นทางชีวิตที่ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษเชื่อมโยง ให้เพื่อนๆได้เดินไปค่ะนะ The Wild Rose แบบ อะไรนะ <laughs> เป็นกุหลาบป่าใช่ไหมคะ Do it your way embrace your unique anthem คือ เพื่อนๆมีความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะกล้าทำในแบบของตัวเองค่ะนะ กล้า คือปัญญาที่ไม่จำกัดด้วยกรอบไม่ได้อยู่ในกรอบอะค่ะคือเปล่งประกายจากความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะสร้างสรรค์ในความคิดของตัวเองอะค่ะยกตัวอย่าง เช่น <laughs> เราเชื่อใน Higher Self นะถึงแม้จะไม่ได้มีใครเข้าไปดูเราสวดมนต์สักเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำนั้นคือคุณความดีแล้วเราก็ทำให้อนันตจักรวาลได้รับรู้นะเราไม่ได้เปิดรับรายได้ ในตรงบทสวดมนต์ตรงนั้นด้วยนะเพื่อยืนยันกับตัวเองต่อจักรวาลว่าสิ่งที่เราทำน่ะเป็นสิ่งที่เป็นภารกิจของเราเนาะที่เป็นภารกิจของเราเพราะฉะนั้นน่ะ เราก็จะเปิดรับรายได้เฉพาะโฆษณากับปักตะกร้าเท่านั้นนะคะเพื่อนๆก็เท่านั้นแค่นั้นเลยนะไม่ได้อะไรเพื่ออย่างที่บอกเพื่อนๆเพื่อให้ช่องเขาเดินต่อไปได้ด้วยตัวเขาเองนะคะไม่ว่าจะเวลาไหนก็ให้เขา มีสิ่งที่มาดูแลเขาหล่อเลี้ยงตัวเขาเองนะคะก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นก็เป็นพลังงานความสร้างสรรค์ของเพื่อนๆเองนี่แหละที่เพื่อนๆจะสร้างสรรค์อะไรเพื่อความเป็นตัวเองนะคือสื่อถึงปัญญาที่กล้าทำในแบบของตนสร้างสรรค์ในแบบของตนไม่จำกัดด้วยกรอบด้วยเวลาด้วยความคิดเพราะมันเปล่งประกายจากเอกลักษณ์ของเพื่อนๆนะคะนะเรียกว่า พลังงาน Abundance อันนี้เป็นเศรษฐีผู้มีหัวใจที่เบ่งบานด้วยความรักความเข้าใจเปิดรับพลังงานภายในภายนอกมากๆเลยนะมันไปรวมถึงปัญญาของรากเหง้าความสัมพันธ์ของ บรรพบุรุษด้วยค่ะเพื่อนๆนะก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทั่วกันทุกท่านทุกคนเธอสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย